กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพทุกท่านครับพาพี่น้องมาชมพระ ที่ถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็ ทรงคุณค่าเหลือเกินนะครับ สำหรับอาจารย์นันทรงคุณค่ามากๆนั่นคือพระ หลวงปู่ทวดปี 2497 นะครับพิมพ์กักไม้ขีดนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อว่านสบู่เลือด นะฮะ การพิจารณานะครับเราก็จะพิจารณาลักษณะของพิมพ์ทรง นะครับ ลักษณะของเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับดูภาพรวมก่อนนะครับ นี่ครับ กลักไม้ขีดนะฮะก็ มันเป็นที่มานะครับของคนโบราณก็จะบอกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าเราวัดนะฮะ เราก็จะนี่ครับถ้าเป็น นี่ครับจะหนาประมาณ นี่ครับ2 เซนกว่านะครับความ กว้าง นะฮะ ความยาว จะอยู่ที่4 เซนกว่านะครับ หนานะครับ หนาประมาณเท่าไหร่ครับนี่ หนาประมาณ เกือบ1 เซนนะฮะ นี่ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็มาพิจารณาลักษณะของ พิมพ์ทรงนะครับ ด้านที่มีองค์พระนะพี่น้องครับเราก็จะเห็นว่านี่ครับเส้นนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฟีดแล้วก็ตรงนี้จะ เชิดขึ้นเป็นชายธงนะฮะนี่ครับเส้นนี้จึ๊บ นี่ครับแล้วก็ลากลงมา ลากลงมา พี่น้องสังเกตนะเส้นที่ลากลงมาจะไม่ตรงนะครับเห็นไหมครับ ปองออกตรงนี้เว้าเข้าตรงนี้แล้วก็สอบ นี่ครับ เว้าเข้านิดหน่อย ปองออกเว้าเข้า ปองออกเว้าเข้าแล้วก็สอบเห็นไหมครับถ้าลากลงมาตรงๆวางได้เลยครับไม่ใช่ นะครับแล้วพื้นนะครับ พื้นจะค่อยๆลาดต่ำลงไปเหมือนบ่อน้ำนะครับลึกที่สุดอยู่บริเวณนี้ นี่ครับค่อยๆลาดลงไปลึกที่สุดบริเวณนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะพื้น องค์พระใบหน้าองค์พระท่านสังเกตนะครับจะมีความงดงามนะฮะกดได้คมชัดลึกมากเห็นไหมครับมีเส้นหน้าผาก นะฮะมีริ้วจีวรคมชัดนะครับทุกมิติคมชัดนะฮะคมชัดหมด นี่ฮะ ปิดทองโบราณด้วยนี่ครับลักษณะของพิมพ์ทรง ตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆตัว W นะครับนี่ครับซ้อนๆกันเป็นกลีบอย่างนี้ นี่ครับ แล้วเนื้อ ถ้าเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับจะออกเป็นสีชมพูชมพูเห็นไหมครับ มาจาก ว่านสบู่เลือดนะครับเอามาผสมคั้นแล้วน้ำนะครับมาผสมหัวน้ำมาผสม นะครับจะออกเป็นชมพูชมพู นี่ครับชมพูชมพู นี่ครับชมพูชมพู ส่วนด้านหลังนะครับเราก็จะดู ด้านหลังเราต้องจดจำพุทธศิลป์ให้ได้นี่ครับดูนะครับ ร่องนี้นี่ครับ นี่ครับลากไปปื๊บปื๊บจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นี่ครับร่องนี้ ลึกลงไปส่วนร่องนี้เป็นไงครับไม่ลึกนะครับนี่ครับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่ไม่ลึกนะครับ ลักษณะของเส้นลากฟืดลงมาพี่น้องครับฟืดลงมานะครับ ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนข้างหน้าเห็นไหมครับลากฟืดลงมา แต่ตรงนี้ มิติตื้นมิติลึกเห็นไหมครับมิติเห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้ลึก ตื้นลึกเห็นไหมครับ ลากฟืดลงมาฝั่งนี้ร่องเป็นไงครับขนาดของร่องใหญ่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลักษณะของสถูป สถูปจะเห็นว่ามีความงดงาม มีลักษณะของเนี่ยครับช่อง แกะสลักสวยงามมากนะครับแกะไม่พิมพ์สวยงามมากเราจะเห็นว่าอันนี้ลง ปิดทองโบราณ นี่ครับ สวยงามนะครับส่วนตัวจรัญสวยงามนะครับเป็นภาพที่ทรงคุณค่านะพี่น้องครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดพิมพ์กักไม่ขีดนะครับ ใครสนใจนะครับก็สมบัติปัดกระชมนะครับ แบ่งบุญบารมีกันนะครับผม